สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างริเซ่สปอร์พบกับฮาตายสปอร์ คู่ที่สองครับเฟเนบาเช่พบกับคอนยาสปอร์ คู่ที่สามราซิ่งเฟรอพบกับสปอร์ติ้งกีคอน และคู่ที่สี่ครับมาลาก้าพบกับบูกอส เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในซุปเปอร์ลีกตุรกีเป็นการพบกันระหว่างรีเซสปอร์พบกับฮาตายสปอร์คู่นี้นะครับเตะเวลา สองทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามชัยคูดิดีสตาดิมูครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับรีเซสปอร์นะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ สี่สิบเจ็ด ประตูเสีย ห้าสิบหก ประตูมี สี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางส่วนทางฝั่งฮาตายสปอร์นะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ ยี่สิบเอ็ด เกมยิงได้ สี่สิบห้า ประตูเสีย หกสิบเก้า ประตูมี ยี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับรีเซสปอร์นะครับเจอกับฮาตายสปอร์มา ห้า เกมหลังสุดเอาชนะฮาตายสปอร์ไป สาม เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้กับฮาตายสปอร์ไป หนึ่ง เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับรีเซสปอร์นะครับแพ้ไคเซริสปอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งชนะกาเซียนเต็ปสองประตูต่อศูนย์แพ้คอนยาสปอร์หนึ่งประตูต่อสองชนะกอสเตเป้หกประตูต่อสามแล้วก็ชนะเบซิกตัสสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของฮาตายสปอร์นะครับแพ้เบซิกตัสหนึ่งประตูต่อห้าแพ้อิสตันบูลบาซักเซฮีสองประตูต่อสี่เสมอกาสเทปหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะอาดาน่าห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเฟเนบาเช่สี่ประตูต่อสองครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นรีเซสปอร์ครับของกุนซืออิลฮานปารุสครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้สามนัดด้านความพร้อมของเกมวันนี้นะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะวางรตินเซกิรีดาวาเรซาโนวิชและราชิดเกสซาวครับคอยประสานงานร่วมกันโดยมีหน้าเป้าเป็นอารีโซครับไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนฮาตายสปอร์ของกุนซือมูรัตซาอินกันบ้างครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดีเพราะว่าคว้าชัยได้สองนัดติดต่อกันส่วนความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะใช้บิลาวบูท็อปบาร์ ตอเคมซากรัม และโชเอลสัน เฟอร์นันเดสครับคอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีหัวหอกเป็นโจนาธาน โอโครองโกครับที่จะลงบู๊ในเกมนี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นริเซ่สปอร์พวกเขามีผลงานในบ้านที่แข็งแกร่งครับพอคว้าชัยชนะ สาม นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนฮาตายสปอร์ครับตกชั้นแน่นอนแล้ว เกมนี้มาเยือนด้วยดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดริเซ่สปอร์สามฮาตายสปอร์หนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สอง ในซุปเปอร์ลีกตุรกี เป็นการพบกันระหว่างเฟเนบาเช่พบกับคอนยาสปอร์คู่นี้นะครับเตะเวลา สอง ทุ่มตามเวลาบ้านเรา ที่สนามอุนเคอร์สตาดิมูสปอร์คอมเพล็กซ์ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเฟเนบาเช่นะครับแข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบห้า เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ แปดสิบแปด ประตู เสีย สามสิบแปด ประตู มี แปดสิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง ส่วนคอนยาสปอร์นะครับแข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า เกม ยิงได้ สี่สิบสี่ ประตู เสีย สี่สิบแปด ประตู มี สี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ สิบ ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเฟเนบาเช่นะครับเจอกับคอนยาสปอร์มา ห้า เกมหลังสุด ชนะคอนยาสปอร์ไปได้ สาม เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้กับคอนยาสปอร์ไป หนึ่ง เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเฟเนบาเช่นะครับชนะกาเซียนแท็บสามประตูต่อหนึ่งแพ้เบซิกตัสศูนย์ประตูต่อหนึ่งชนะอิสตันบูลสี่ประตูต่อหนึ่งชนะอียุปสปอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้กับฮาตายสปอร์สองประตูต่อสี่ครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของคอนยาสปอร์นะครับแพ้กาลาตาสลายหนึ่งประตูต่อห้าชนะอาดาน่าเดเมียสปอร์สามประตูต่อหนึ่งแพ้อันตันยาสปอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งชนะรีเซ่สปอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้กับอรัญญาสปอร์หนึ่งประตูต่อสองครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ครับผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้ สาม นัดครับด้านความพร้อมของทีมในวันนี้แดนกลางจะวางแอนเดอร์สัน ทาริสกากับโซฟิยาน อัมราบัตครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกอย่างยูเซฟ เอนเนซิรีกับเอดินเซโกครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนคอนยาสปอร์กันบ้างครับของกุนซือเรเชปอูชาผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้ สาม นัดเช่นกันครับด้านความพร้อมของทีมวันนี้โดยที่สามประสานในแดนหน้าครับจะใช้อารัสซัน เอนดาวอูมุตนายีและลูก้าปริปครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ผลงานช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอเป็นเพราะว่าหมดลุ้นแชมป์ลีกไปแล้วนั่นเองครับเกมในวันนี้ได้เล่นในบ้านมั่นใจเลยว่าพวกเขาจะสู้เต็มที่เพื่อเก็บสามคะแนนครับส่งท้ายกับแฟนบอลโดยทางฝั่งทีมเยือนคอนยาสปอร์ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ครับห้าเกมหลังคว้าชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเฟเนบาเช่สามคอนยาสปอร์หนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สามเลยครับ ในศึกเชกุนดาดิบิซิออนสเปนครับ เป็นการพบกันระหว่างราซิ่งเฟรอพบกับสปอร์ติ้งกีคอน คู่นี้นะครับเตะเวลา สามทุ่มสิบห้า ตามเวลาบ้านเรา ที่สนามเอสตาดิโอนมูนิซิปัลเดอามาราตาครับต่อไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับราซิ่งเฟรอนะครับแข่ง สี่สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ สิบสอง แพ้ ยี่สิบสาม เกม ยิงได้ ยี่สิบสอง ประตู เสีย หกสิบสอง ประตู มี สามสิบ คะแนนอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งกีคอนนะครับ แข่ง สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สิบสี่ แพ้ สิบสี่ เกม ยิงได้ ห้าสิบห้า ประตู เสีย ห้าสิบสี่ ประตู มี ห้าสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ ลาซิ่งเฟรอนะครับ เจอสปอร์ติ้งกีคอนมา ห้า เกมหลังสุด ชนะสปอร์ติ้งกีคอนได้ สาม เกมครับ แล้วก็แพ้กับสปอร์ติ้งกีคอนไป สอง เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ลาซิ่งเฟรอนะครับ แพ้อัลเมเรีย หนึ่ง ประตูต่อ สอง แพ้เรอัลซาราโกซ่า หนึ่ง ประตูต่อ สอง เสมอเตเลนิเฟ่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ชนะกาดิส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็แพ้กับอัลบาเซดา ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของสปอร์ติ้งกีคอนนะครับ แพ้กาดิส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แพ้คาสเครอน สาม ประตูต่อ สี่ ชนะลากอรุญญา สอง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้มาลาก้า หนึ่ง ประตูต่อ สอง แล้วก็ชนะกาตาเกนา สาม ประตูต่อ สอง ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าบ้านลาซิ่งเฟรอนนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานนันโด เอริก กาบาโก ลาอูบังโก และหลุยเปเรอาครับ ที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมด คาดว่าการจัดทัพนะครับจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางอาบาโลซานครับลงปั้นเกม และส่งอาบาโล คิมิเนสครับยืนหน้าเป้า ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งกีคอนกันบ้างครับ พวกเขาจะพลาดใช้งานเซซ่ากราวเบิร์ต ยอร์ดี้ ไคเซโด เควิน บาสเกต และเคซุสเบอร์นาลครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมด ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้เล่นอย่างเซซ่ากราวเบิร์ตครับรับหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ และส่งให้ฮวนเฟเน่โอเตโลครับปักหลักในแดนหน้า วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับลาซิ่งเฟเราที่รั้งอยู่โซนท้าย เหมือนจะยอมมาสักพักใหญ่แล้วครับกับผลงานเข้าขั้นหลังแพ้มา สามจาก ห้า เกมหลังสุด ส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งกีคอนครับช่วงนี้อยู่ในความมั่นใจหลังชนะกาตาเกนามาได้ สาม ประตูต่อ สอง ครับบวกกับเกมลุกช่วงนี้พอที่จะหวังผลได้ครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดลาซิ่งเฟรอหนึ่ง สปอร์ติ้งกีคอนสองครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับในศึกเชกุนดาดิวิซิออนสเปน เป็นการพบกันระหว่างมาลาก้าพบกับบูกอสคู่นี้นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนามเอสตาดิโอลาโรซาเลดาครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับ มาลาก้านะครับแข่ง สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบหก แพ้ สิบสาม เกม ยิงได้ สี่สิบ ประตู เสีย สี่สิบสี่ ประตู มี ห้าสิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางฝั่งบูกอสนะครับ แข่ง สี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ เก้า แพ้ สิบเจ็ด เกม ยิงได้ สามสิบเก้า ประตู เสีย สี่สิบหก ประตู มี ห้าสิบสี่ คะแนน อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ มาลาก้านะครับเจอกับบูกอสมา ห้า เกมหลังสุด เสมอกับบูกอสไป สอง เกมครับ แล้วก็แพ้กับบูกอสไป สาม เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ มาลาก้านะครับชนะกาสเตยอน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะกรานาดา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แพ้เอลเดนเซ่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ชนะสปอร์ติ้งกีคอน สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้กับเอลเช่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของบูกอสนะครับ แพ้มิลันเดส หนึ่ง ประตูต่อ สอง แพ้เอลเช่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ชนะกอร์โดบา สาม ประตูต่อ สอง แพ้เออีบา ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็แพ้กับเลบันเต้ สอง ประตูต่อ สาม ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าบ้านมาลาก้านะครับ เกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานดานี่ซานเชส อารอนโอโซอา กับรามอน เอนิเกสครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางอันโตนิโอ กอเดโรครับ ดาบิด ลาลูเบีย และคูเรน โตเบเต้ครับ คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังชูเป้ที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนบูกอสกันบ้างครับ จะพลาดใช้งานกูโรซานเชสกับดานี่อาเคดาครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรวมไปถึงอเล็กซานคริสครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับส่งมิเกลอาติเอนซ่าครับเป็นคีย์แมนแดนกลางระวางเอดูเอสเปียอูครับรับหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ส่งต่อให้กับเฟนินโยครับที่เป็นกองหน้า วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับมองจากอันดับต่างฝ่ายต่างไม่มีแรงกดดัน เพราะว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับ แต่ถ้ามองในแง่ฟอร์มการเล่น ยอมรับว่ามาลาก้าอยู่ในจุดที่ดีกว่าครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดมาลาก้าหนึ่งบูกอสศูนย์ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้ริเซ่สปอร์ชนะฮาไตสปอร์สามประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สองให้เฟเนบาเช่ชนะคอนยาสปอร์สามประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สามครับให้ราซิ่งเฟโรแพ้สปอร์ติ้งกีคอนหนึ่งประตูต่อสอง และคู่ที่สี่ครับให้มาลาก้าชนะบูกอสหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ